แล้วนะ คือณตอนนี้เราจะลองมาใช้ไอ้ตัว
ครับ
Microsoft Teams เดี๋ยวพ่อทำให้ดูก่อนนะ ว่ามันใช้ยังไงในการใช้
ครับ
Microsoft Teams คือแรก ๆ เลยเนี่ย เราก็จะแนะนำเรื่องของการใช้ Microsoft Teams ก่อนนะครับ
ครับ
คือที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องมี Account ของ Microsoft นะครับ
ครับ
365 ผมพ่อเข้าไปก่อน Office 365 ก่อน นี่มันมี Office แบบเนี้ยเยอะแยะ office.com ก็ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็เนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยเราก็ยังไม่ต้อง record สกิเห็นใช่ไหมเห็นตรงนี้เนาะ
เห็นครับ
พอคลิกเข้าไปที่ login ก่อน sign in มันก็จะถามอีเมลเราก็ใส่อีเมลเราไป
อืม
365.vru.ac.th พอเข้าไปปุ๊บ มันก็จะถาม password เราก็ใส่ password เราไปนะครับ พอใส่ password ปุ๊บ มันจะถามว่าจะให้แสดงอีกไหม เราก็ไม่ต้องให้แสดงอีกก็ได้นะครับ พอเข้าไปปุ๊บนะครับ เดี๋ยวพ่อเซฟไปก่อน มันมีตัวหนึ่ง
โอ้โห
มันมีเยอะไปหมดด้านแถบด้านซ้ายเนี่ยมีโปรแกรมนะครับ Word Excel PowerPoint Outlook OneDrive นะครับ แล้วก็มี OneNote อีกนะ เต็มไปหมดเลย แต่ตัวเราที่เราจะใช้คือเนี่ย MS Team ตัวนี้ครับใช้ในการประชุม
แล้วก็ Outlook Excel
Outlook คือเหมือนอีเมลไงครับ เหมือนอีเมล
อีเมลของ Microsoft
ใช่ อีเมลของ Microsoft ที่เราได้รับจากทางมหาวิทยาลัยไปนี่แหละนะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าพอเราจะเชิญประชุมมันทำยังไงบ้าง มันไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเกิดอย่างพวก iPad อะไรเงี้ย มันก็จะโหลดอยู่ใน Microsoft Teams ได้นะครับ
ครับ
หรือในโทรศัพท์มือถือก็จะต้องโหลดไอ้แอปพลิเคชัน
อืม
Microsoft หรือ MS Team ไว้ก่อนนะครับ อันนี้มันก็จะมีการประชุมหลายแบบนะพ่อก็สร้างห้องประชุมขึ้นมาใหม่เป็น
ครับ
My Family ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะสร้างอย่างอื่น เราก็สามารถจะ create ขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ หรือนี่ไงครับ join or create team นะครับ ก็คือมันเหมือนกับว่าทีมเนี่ยสกิรู้ไหมว่ามันทำไมถึงตั้งว่าเป็นทีม
ครับ
เพราะว่ามันมีมากกว่า1คนใช่ไหมครับ
ครับ
มันมีมากกว่า1คนสมมุติว่าพ่อจะสร้างใหม่ พ่อก็คลิกที่ create team มันจะถามเลยว่าถ้าเราไปร่วมประชุมเนี่ยเราใส่โค้ดเข้าไปได้ตรงนี้นะครับ แต่เราจะสร้างทีมใหม่เข้าไปแล้วก็สร้าง create team ขึ้นมา เช่น สมมติว่าพ่อจะสร้างทีมว่าครูน้อยอะไรเงี้ยนะครับ create นะครับ มันก็เลือกเลยว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร เป็น staff ก็ได้ เป็น other ก็ได้ หรือว่าเป็น professional learning community ก็ได้นะครับ แต่ของพ่อเนี่ยเมนหลักคือพ่อจะทำเป็นเรื่องของการเรียนการสอน พ่อก็ใช้เป็น group class นะครับพ่อก็ตั้งว่าครูน้อย Class ก็ได้ครับ และตรงนี้ครับก็คือเป็น vru dl tv นะครับของครูน้อย .com แล้วก็ next นะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ถ้ามันเขียนว่า optional นะครับ อันเนี้ยหาคนเข้ามาเลย ถ้าเป็น Class นี่มันจะดึงคนเข้ามาได้ ดึงนักเรียนเข้ามาได้ สมมติว่าสกิเป็นนักเรียนพ่อใส่อีเมล
ครับ
st
อาชิระ 365
อ๋อ ต้องเป็นอีเมลของใน 365 เนาะอาชิระขึ้นมาละนี่อาชิระขึ้นมาให้นะครับ ถ้ามีคนอื่นนะครับพ่อก็อาจจะแบบสุภลิตอะไรเงี้ย มันก็ขึ้นมาให้เลยนะครับ เป็น Class ได้เลย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเรียกว่ามันสะดวกขึ้นนะครับ เราสามารถใช้ได้แล้วก็ add เข้าไปนะครับ
Add
add เรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับ close เลย นี่เข้ามาเลย
แล้วด้านบนมันเขียนว่า you were added to a team ด้านบน
ใช่ มันก็จะส่งข้อความไปหาคนนั้นนะว่าตอนนี้ add เข้ามาในครูน้อย Class แล้วนะ
มันเขียนว่าครูน้อย Class
ใช่
แล้วมันเขียน now
โอเค คราวนี้หลังจากนั้นนะมันก็เหมือนกันเลย มี Class มี assign มีเกรด มีทุกอย่างเหมือนกันนะครับ
อืม
ตรงนี้เรียกว่าเป็นตัวทางรอดแล้วแหละว่าถ้าเราจะเปลี่ยนมาใช้จาก Google Classroom มาใช้ Class ของ Microsoft Teams ก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าถ้าเราจะเขาเรียกอะไรคุยกันนะครับในห้องเรียนเพราะ new conversation
ครับ
สมมติบอกว่าสกิลลองไปที่
ไปที่ ทุก
Microsoft Teams ลองดู
Microsoft Teams โอเคครับ
นะครับ
แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวไป นี่มาแล้วครับ
Want to allow allow ไป
ฮัลโหล
มีคำว่า hello ของพ่อขึ้นมาสกิก็ hello สกิลองพิมพ์มาดูนะครับมามีหัวใจใส่ได้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็สะดวกสามารถจะลองพิมพ์เป็นภาษาไทยเดี๋ยวพ่อจะพิมพ์เรียนด้วย MS Team ในรูปแบบ Class นี่พ่อพิมพ์ได้ด้วยนี่ถ้าเกิดเราจะไป
โอเคครับ
reply เห็นคำว่า reply ข้างล่างใช่ไหม
เห็นครับ
แต่ว่าพ่อไป reply หัวใจของกิก็ได้พ่อก็บอกว่าดีมากครับโอ้ ดีมากครับ นี่ ก็ไปตอบได้ด้วยนะครับ กดไลค์กดอะไรทุกอย่างเหมือนกับการเรียนโดยทั่วไปนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าถ้าเราจะตรงมุมขวาเนี่ยครับ มันจะขึ้นมาให้ว่ามันมีคำว่า meet ใช่ไหมประชุม คุยกันหน่อย
ครับ
พอคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ
ให้คลิกไหมครับ
เราก็สามารถจะเลือกได้เลยว่า จะเอาแบบไหนบ้าง จะใช้ Microsoft หรือว่าจะใช้อะไร
ให้คลิกเลยไหมครับ
ถ้า
ให้คลิกเลยไหมครับ
นี่ มันก็ขึ้นมาให้เลือกใช่ไหม ว่าจะเอารูปแบบแบบไหนนะครับ คลิกได้เลยกิได้เลยนี่ เราจะปิดกล้องก่อนนะครับ ได้นะครับ เปิดไมค์ได้อย่างเดียวก็ได้นะครับ มีรูปแบบเนี่ยนะครับ แล้วก็ Join now นะครับ แต่เดี๋ยวขออนุญาตปิดลำโพงไว้ก่อน เดี๋ยวไมค์มันซ้อนกัน2อัน นี่มาละเราจะ invite คนก็ได้นะครับ Copy link นะครับ สามารถที่จะไปบอกได้เลยนะครับ แล้วก็แชร์ default ได้ด้วย นี่มาแล้วนะครับสกิเข้ามาหรือยัง เข้าใน Microsoft Teams นะครับคราวนี้เราก็รอคนจอยคนจอยก็มาละ ว้าว เป็นรูปแบบเหมือนโปเกมอนเลยนะครับพ่อก็เปิดไมค์คุยกับกีได้ ก็คุยได้ปกติเลยนี่ได้ยินเสียงได้ปกติพอปิดไมค์นิดนึง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือมันมีประโยชน์ครับ สามารถที่จะใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้นะครับ ถ้าเราจะวางล่ะ หรือกีลองคุยมาก็ได้กีลองพูดมา เปิดไมค์คุยได้ลองคุยอ๋อโอเค ก็คุยกันได้ หรือยกมือได้ไหมมียกมือนะพอกี่ยกมือปุ๊บนะครับมันขึ้นมามีข้อความมาเตือนพ่อเลยว่ามี show participant ขึ้นมาอ้าวซากิยกมือเหรอนี่อะไรเงี้ยนะครับพ่อก็จะคุยได้เลยอ้าวมีอะไรครับ ก็คุยไปได้นะครับ ตรงนี้ก็คือค่อนข้างที่จะชัดด้วยแหละ แล้วก็ความละเอียดค่อนข้างดีด้วยนะครับ เราสามารถจะตรงจุด3จุดนี้ก็จะมี more action ด้วย เลือกแกลเลอรี่อะไรต่างๆ ใช่ทำได้ด้วย background ได้ด้วยทำเป็น large gallery เป็นแบบหลายๆช่องได้ด้วย ต่อไปนี้เราอาจจะถ่ายทอดผ่านทางตรงนี้แทนได้ด้วยนะครับ เปลี่ยนได้ทันทีนะครับ ตรงนี้อาจจะลองดูนะครับว่ามันอาจจะเป็นคำตอบอันหนึ่งที่เราสามารถจะใช้ได้นะครับถ้าเราจะแชทก็เหมือนกันทำได้เหมือนกันนะครับพิมพ์ นี่ทำแชทได้นะครับ หรือเราสามารถที่จะ ดูซิว่ามีใครเข้ามาร่วมบ้างนะครับตอนนี้มีแค่2คน ตรงนี้ครับอยากจะให้ลองเอามาใช้ดูว่ามันสามารถจะใช้งานได้จริงๆนะครับ ถ้าเราจะวาง นะครับ ก็กากบาท ตรงนี้ ก็คือกลับมาการประชุมเหมือนเดิมแล้วก็เนี่ยครับ ใช่วางได้เลยครับ แล้วก็กำหนดได้ทุกอย่างเนี่ยครับเรียบร้อย meeting end ละ นะครับ conversation ต่างๆก็สามารถจะทำได้ตามปกติ อันนี้คือเป็นรูปแบบหนึ่งที่น่าใช้มากนะครับอยากให้ทดลองนะครับใช้งานกันดูว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับผม ถ้ายังไงก็ลองใช้งานดูโอเคนะครับสวัสดีครับ